ก็สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะ ไปตะลุยมาเลเซียกันที่เกาะมาบูนะคะ อันนี้เราจะไปขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็มารอรถ shuttle bus
ตอนแรกก็จะเอาเป้ไปแต่มันใส่หมวกไม่ได้
ไม่พอ เดี๋ยวเราจะขึ้น shuttle bus นะคะ ไปที่สุวรรณภูมิค่ะ
ทำไม
ไปค่ะ รถออกรอบหกรอบหกโมง
เดี๋ยวพูดมันก็กินก็ไปไหว้ผมมันไปด้วย
เดี๋ยวเรามาถึงสนามบินแล้วนะคะ จะมาทำการเช็คอิน เราเดินทางกับสายการบินแอร์เอเชียนะคะ เราก็จะ print boarding pass เพราะว่าเราเช็คอินมาแล้ว เดี๋ยวขอใส่ booking แป๊บนึงมาแล้ว ชื่อ ใส่ booking เสร็จ confirm รับตั๋วข้างล่าง อ่า ได้ boarding pass มาแล้วค่ะ ไปกันค่ะ
อ่าเราก็เช็คอินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปผ่านตมแล้วก็เดี๋ยวจะเข้า gate กันนะคะ คนเยอะมากแบบเยอะมากๆ ไปกันค่ะ
โหคนเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวจะไปผ่านการตรวจแล้วก็จะไปผ่านตมนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่กัวลาลัมเปอร์เลยค่ะ ตอนนี้ผ่านตมแล้วก็สแกนกระเป๋าเข้ามาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปที่ gate กัน ก่อนจะไป gate ก็ช้อปปิ้งหาอะไรทานกันก่อน ไปค่ะช้อปปิ้งกัน ที่ช้อปปิ้งคือเยอะมากค่ะ ที่ไม่มีก็คือเงินค่ะจ้าดำ
ไม่รู้อ่ะ
ช้อปปิ้งเสร็จแล้วจะไป
เล็กอย่าเพิ่ง
gate แล้วค่ะ ไปค่ะ ก่อนจะไป gate ก็ไปนั่งเลาส์ก่อนนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีสมัครสมาชิก King Power ให้เราไปนั่งเลาส์ Let's go นี่คือผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ที่สมัครสมาชิกมูลค่า สองหมื่น บาท เพื่อให้เราได้ไปนั่งเลาส์
มันจะถูกขนาดนั้นเหรอ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ สมัครสมาชิก สองหมื่น บาทให้เรามานั่งเลาส์
แสนห้า สี่พัน
ได้กินอาหารแบบว่า
แพงมากเลยนะ แค่ห้าร้อยอะ
อาหารเช้าแบบสุดยอดมาก
ลองเหรอ แต่ผมว่าถูก
ไปค่ะ เสร็จแล้ว ไปกัน มาเลเซีย calling ค่ะ มาเป็นคนสุดท้ายของเราค่ะ
ความกรุณาเก็บสัมภาระไว้ในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้า ยกเว้นบริเวณแถวที่หนึ่งและทางออกฉุกเฉิน หากท่านกำลังใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด
ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปทานตอนกัน ไปกันนะ กว่าจะได้ไปผ่านตมขึ้นลงขึ้นลงเป็นว่าเล่นเลยจ้า เรากำลังจะไปผ่านตมตรวจคนเข้าเมืองกันค่ะ ไปค่ะ รีวิวซื้อของที่ Family Family ค่ะ เข้ากิจกรรม กินง่ายๆ ประหยัดประหยัด เพราะว่าต้องเดินทางต่อ
ค่ะเราถึง
กัวลาลัมเปอร์
เค แอล เค แอล calling ค่ะ
is calling
เอ่อ อันนี้เขาคือใคร
หันพี่พี่
พี่พี่มาจากประเทศอะไรอ่ะ
อินเดีย
พี่ติดตมหรือเปล่า
ติดแล้วจะออกมาได้ยังไง
โอเค เดี๋ยวจะไปที่พักนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ ตอนนี้ไปไหน คืนนี้ไปไหน
ไปไหน ยู เอ็น เอ
คืนนี้ไปไชน่าทาวน์แล้วก็ทวินทาวเวอร์ ทวินทาวเวอร์กับไชน่าทาวน์เดี๋ยวไปเจอกัน
อ๋อ ทวินทาวเวอร์
บ๊ายบาย
ต้อง
มันยังไม่ถึง อันนี้มันก็ยังไม่ได้เข้าไปอ่าจึงดึง
ไอ้สูงกว่าตึกคู่ใช่ไหม
ยังไม่ถึงเลยค่ะนั่ง
ไม่ใช่ไอ้สูงกว่าไอ้ที่สูงกว่า
Grab ไปนะคะ นั่ง Grab ไป hotel
แหลมแหลม
ชั้นที่สามสิบแปดไปค่ะ
ไปค่ะ อุ้ยเหมือนบ้านเลยค่ะ บ้านหลังที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เชิญค่ะ สมาชิก roommate roommate อุ้ยมีชุด อุ้ยชุดชุดทหารโต๊ะรับแขก อุ้ยถ่ายรูปแบบโอ้วิวคืออลังมาก ห้องนอนยังไม่เข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อน
เฮ้ยดีมากเลย
วู้ ไปดูห้องนอนกันต่อ อันนี้ห้องนอนห้องเล็กอีกห้องหนึ่ง โอ้มีตู้เสื้อผ้าด้วย ดูวิว สุดยอดมาก
ก็
อันนี้เป็นห้องน้ำพะดาม โอ้มีเครื่องซักผ้าด้วยอุ้ยห้องน้ำก็ดีมากเลยค่ะ สะอาดมาก นี่ไง มีห้องอาบน้ำเก๋ไก๋มากแม่ ทุกคนกำลังรุมซื้อของ หิวมาก หิวสุดๆ จะไปวัด ไปวัด ไปวัด แล้วก็ไปไชน่าทาวน์แล้วก็ ไป Twin Tower กันค่ะ รอรถ อันนี้
มาถึงแล้วค่ะ
เป็น บันไดไม่รู้มีกี่ขั้น
เรามาถึงเอ่อ
ถ้ำบาตูนะคะ เป็นวัด
อะไรนะ
แต่ว่าสูงมากเราไม่ได้ขึ้นไป
ถ้ำบาตูนะคะบาตูเคฟ เทมเปิลนะคะ Temple
เขาบอกว่าข้างบนมันเป็นถ้ำที่มีแบบเหมือนค้างคาว แล้วก็มีเทพเจ้าด้วย
ตรงโน้นค่ะตรงโน้น
กำลังเดิน
สวยนะคะทุกคน
พาไปดูกันค่ะ
เราจะลงไปแล้วค่ะ เราขึ้นไม่ไหว เราเหนื่อย เราขึ้นมาถ่ายรูปเฉยๆ บ๊ายบาย
สถานีต่อไป ไชน่าทาวน์ Petaling Street หาข้าวกินค่ะ
อืม
Bye รอ Grab มารับค่ะ ทริปนี้คือทริป เรียก Grab การจราจร การจราจรช่วงเย็นวันนี้ที่ กัวลาลัมเปอร์ <laughs> ยืนรอ Grab น่ารักมาก โอ้ my god อัน นาละหอยหิวข้าวค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะ เอได้เมนูกันแล้วค่ะ วันนี้เราจะมากิน hot pot hot pot ที่ร้านนี้ Street Food in Kuala อ่า street food มื้อนี้ Beer and หม้อไฟ ชาบูเสียบไม้ค่ะ ชาบูเสียบไม้ดีๆนี่เอง มีแบบ มีแบบต้มแล้วก็มีแบบทอด ดี น้ำจิ้มข้าวมันไก่ น้ำจิ้มพริกเผา และน้ำจิ้ม หมูสเต๊ะบ้านเรา รวมๆแล้วทุกอย่างก็ดีนะคะ ดีมาก ไม่ไหวปังมากคือดีเวอร์วิวก็ด
ให้ดูวิวนะคะที่พักของเรา ดีมากค่ะ
ี กว้างขวางโอ่งโถงอ่าง่ถางแล้วก็
สระว่ายน้ำก็คืออลังมากแม โอ้ แล้วดูวิว
คือซับมาค่ะ
โอ้ เคแอลมันดีอย่างนี้นี่เอง
ดูวิวค่ะดูวิว ภูก็มีนะคะ ดีมากค่ะ ดี ดีไหมคะหัวหน้า ดีไหมคะภรรยาหัวหน้า ดีนะคะ ซื้อไว้สักห้องไหมคะ <laughs> Cheers.